สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเรนก็จะมา spoil ซีรีส์วายเรื่องใหม่ให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันจริงๆแล้วนะครับเรนมีการพูดถึงไปแล้วบ้างเนาะสำหรับคู่กมลคิมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันครับก็คือกมลคิมโคไมบุญเดอิทและ สามพี รุดกิจลบหลายๆคนเนี่ยน่าจะเดาได้แล้วแหละว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับนั่นก็คือ Unforgetten Night The Series ร้ายนักนะรักของมาเฟียวันนี้นะครับเลยนะจะมาพูดถึงคู่เดย์กับอิดนะครับว่ามีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับกมลคิมยังไงบ้างเส้นทางความรักของพวกเขาเนี่ยเริ่มต้นกันยังไงหรอแล้วก็ความน่าสนใจต่างๆนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับเลยนะจะพูดถึงคู่เดย์กับอิดนะครับว่ามีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงยังไงกับกมลคิมคือคิมเนี่ยจะชอบเดย์มากนะครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะเดย์ก็มีอิดอยู่แล้วแล้วก็รักกันมากๆแบบไม่มีช่องว่างระหว่างกลางให้ใครเข้าไปแทรกกลางได้เลยคิมก็เลยหาทุกวิธีทางนะครับทำให้เขาอะลืมเดย์ให้ได้จนกระทั่งไปเจอกับกมลนะครับชวนกมลหลับนอนแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆกันเกิดขึ้นผลสุดท้ายเนี่ยกมลก็อยากได้คิมนะครับไปอยู่ด้วยแต่คิมเนี่ยก็คือไม่เต็มใจที่จะไปอยู่กับมาเฟียต่างๆแบบเฮ้ยไม่โอเคอ่ะแบบใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่มีสติด้วยนะตอนนั้นก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเดย์นะครับหารู้ไหมว่าเดย์เคยเป็นลูกน้องเก่าของกมลเนาะพอกมลนะครับไปตามคิมที่บ้านของเดย์เดย์ก็เลยให้กมลกับคิมนะครับได้คุยกันแล้วก็ได้เคลียร์เรื่องราวต่างๆคือเดย์เนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่ากมลอ่ะก็คือยังไงก็ไม่ทำลายคิมอยู่แล้วอ่ะก็เลยให้ไปเคลียร์กันผลสุดท้ายนะครับคิมเนี่ยก็รู้ว่าตลอดระยะเวลาที่ตัวเองอ่ะอยู่กับเดย์นะครับเดย์เนี่ยมีอิดอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีช่องว่างให้เขาแบบแทรกกลางเลยอ่ะคือพวกเขาแบบรักกันมากๆคิมก็เลยต้องทำใจนะครับผลสุดท้ายเนี่ยก็เลยแบบเออกำกืนฝืนทนแบบเออไปอยู่กับกมลก็ได้นะครับก็เลยเกิดเรื่องราวต่างๆกันเกิดขึ้นจนแบบก่อเกิดเป็นความรักระหว่างกมลกับคิมซึ่งคู่ของเดย์กับอิดเนี่ยก็เดินทางกันต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยไม่มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นเนาะซึ่ง part ที่แบบเล่าในร้ายนักนะรักของมาเฟียครับก็คือจะเป็น part ที่เดย์กับอิดเนี่ยรักกันแล้วนะครับแล้วก็ความรักในแบบเติบโตสวยงามมากๆ เรามาย้อนเส้นทางความรักของเดย์กับอิดกันบ้างนะครับก่อนที่พวกเขาจะรักกันขนาดเนี่ยพวกเขาเจอกันได้ยังไงแล้วก็ผ่านอุปสรรคยังไงกันมาบ้างสำหรับคู่นี้นะครับจะมาจากหนังสือนิยายรักโคตรโคตรโหอย่างมึงซึ่งมีทั้งหมดสี่ภาคด้วยกันและเลนเคยรีวิวเวอร์ชันของหนังสือนิยายไปแล้วนะครับรวมทั้งเปิดกูต่างๆว่าเคยแบบ box set เป็นยังไงนะครับหน้าตาของหนังสือนิยายเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เรื่องราวต่างๆแต่ว่าวันนี้นะครับเลนจะมาสรุปแล้วกันว่าในแต่ละภาคเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงกันบ้างในภาคแรกนะครับก็จะพูดถึงเรื่องราวของเดอิทนี่แหละตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับว่าพวกเขาอะรู้จักกันได้ยังไงแล้วก็มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดย์เนี่ยจับอิดไปขืนใจแล้วก็ถ่ายคลิปแบล็กเมย์เพื่อเป็นการแก้แค้นที่ดคิดแผนการให้เพื่อนของตัวเองเนี่ยมาทำลายน้องชายของเขาเพลงเรื่องนี้นะครับก็จะโหดๆหลายๆหน่อยไม่มีหรอกได้เขาแล้วจะมาหลงรักคอยทนุถนอมมีแต่จะทำให้เจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้นเดย์เนี่ยกักตัวอิดนะคะมาอยู่กินกันในคอนโดนานสองนานจนเวลาก็ผ่านเลยไปนะครับจากตอนแรกเนี่ยอิดก็เกลียดเดย์มากๆก็เริ่มเสพติดความเจ็บปวดแล้วก็หวั่นไหวมากขึ้นแต่อิดเนี่ยไม่ได้หวั่นไหวแค่คนเดียวนะครับเพราะเดย์ก็ค่อยๆรู้สึกไม่ต่างกันมีการหึงหวงแล้วก็คลั่งรักต่างๆพอนานวันเข้าอิดก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นก็เลยลองใจด้วยการหนีไปเดย์เนี่ยก็เลยออกตามหานะครับและได้ปรับความเข้าใจกันสุดท้ายก็ตกลงอยู่กินกันแบบผัวเมียเป็นทางการแต่เรื่องราวของภาคแรกเนี่ยมันยังไม่ได้ลงเอยง่ายขนาดนั้นจะมีดราม่ามาพิสูจน์รักต่างๆมากมายในเรื่องทั้งมีคนร้ายมายิงเดย์อิดเนี่ยก็เอาตัวเข้าไปบังกระสุนทั้งพ่ออิดที่แอนตี้ลูกชายคบกับผู้ชายจนสุดท้ายเดย์ก็พิสูจน์ตัวเองจนพ่ออิดยอมรับแล้วก็ได้รักกันแบบไร้อุปสรรคใดๆจบแบบ happy มากๆในภาคที่สองนะครับจากที่เดย์เป็นคนที่ดุมากแล้วก็โหดมากๆก็ลดดีกรีความโหดกลายเป็นคนหลงเมียแทนส่วนอิดเนี่ยอดีตคนเคยแมนก็กลายร่างเป็นมนุษย์เมียแบบเต็มรูปแบบทั้งเอาแต่ใจแล้วก็งี่เง่าพอเดย์ตามใจหนักมากๆกลางๆเรื่องนะคะมันก็จะมีดราม่าเกี่ยวกับพวกเขาบ้างเพราะอิดอะดื้อมากแอบหนีไปซิ่งรถจนเดย์จับได้ก็จับล่ามโซ่กักบริเวณให้ทบทวนความผิดต่างๆพออารมณ์เย็นลงก็มานั่งอธิบายนะคะว่าทำไมถึงลงโทษสุดท้ายก็ปรับความเข้าใจกันได้ภาคนี้นะครับหลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่ความหวานความสดใสและจะมีหลานชายของอิดนะครับเข้ามาเติมความน่ารักได้ feel แบบครอบครัวพ่อแม่ลูกมากๆภาคที่สามนะครับหลังจากที่พวกเขาอ่ะคบกันมาได้สองปีความรักที่หวานชื่นเนี่ยก็มีอันต้องสะดุดเพราะอยู่มาวันหนึ่งอิดไม่สบายแล้วก็งี่เง่าให้เดย์มาหาจนสุดท้ายเนี่ยก็รถคว่ำกลางทางเดย์เนี่ยเจ็บปางตายอิดก็ช็อกมากๆและโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองความพีคของเรื่องคือพอเดย์ฟื้นขึ้นมาก็จำอิดไม่ได้ความทรงจำหายไปสามปีนั่นก็คือช่วงที่ยังไม่รู้จักกับอิดหลังจากนั้นนะครับเดย์เนี่ยก็กลายเป็นคนเย็นชาเหมือนเดิมแถมยังพูดจาแรงๆใส่อิดแต่อิดเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะครับคอยดูแลเดย์อย่างดีแม้จะถูกทำลายจิตใจต่างๆนานาก็ตามสุดท้ายเวลาก็ผ่านไปเดย์เนี่ยก็เริ่มจำเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้นรวมไปถึงเจอซีดีที่ตัวเองอ่ะเคยอัดแบล็กเมย์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกเดย์เนี่ยก็ช็อกนะครับที่เคยทำลายอิดขนาดนี้และด้วยความที่เป็นห่วงก็เลยสั่งให้อิดเนี่ยกลับไปอยู่บ้านอิดเนี่ยก็ร้องไห้เสียใจคิดว่าเดย์เกลียดเขาหลังจากนั้นนะครับคนร้ายในภาคแรกเนี่ยก็ comeback เดย์โดนตีหัวเพราะเอาตัวไปบังอิดทำให้สุดท้ายความจำของเดย์ก็กลับคืนมาภาคนี้นะครับมันจะดราม่าขั้นสุดมากๆอ่านไปร้องไห้ไป สุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่ยากกว่าความรักก็คือการรักษาความรักนี่แหละ และอิดเนี่ยก็ได้บทเรียนจากความงี่เง่าของตัวเอง มาต่อกันที่ภาคสี่กันบ้างนะครับภาคนี้เนี่ยเนื้อหาต่างๆก็จะเบาลงดราม่าเนี่ยไม่ค่อยมีแหละ เพราะว่าเดย์ให้อิสระอิดมากขึ้น พวกเขาคิดว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน จะทำอะไรก็ต้องรีบทำอิดจากคนที่จะออกไปไหนมาไหนทีก็ต้องอ้อนโน่นนี่นั่น ใช้วิธีต่างๆ นานากว่าจะได้ไป พออยู่ๆเดย์ให้อิสระ เขาก็คิดหนักว่าเดย์หมดรัก แต่ก็งอนได้ไม่นานหรอก เพราะผลสุดท้ายอ่ะเดย์ก็มาง้อ ส่วนใหญ่นะครับภาคนี้เนี่ยก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ของคนสองคนเนาะที่คบกันมานานหลายปี ความหวือหวาต่างๆเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่จะเป็นความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องราวของเดย์กับอิดนะครับที่เล่นนะได้พูดถึงไปบอกเลยนะครับว่าคู่นี้เนี่ยน่ารักมากแล้วก็ดีงามมากๆ กว่าที่จะรักกันได้ขนาดนี้ครับพวกเขาอะเจออุปสรรคเยอะแยะมากมาย แล้วก็เจอบททดสอบแบบมากมายอะครับผลสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็รักกันมากพอที่จะจับมือแล้วก็ผ่านราวต่างๆ กันมาได้สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย